ทัวร์ลงเพจดัง โพสต์บอกเป็นบุญแค่ไหนที่ได้อยู่บ้านพักครู ทำชาวเน็ตจวกยับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ครูวันดี ดอทคอม เปิดสอบครูสมัครงานราชการ ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นการอยู่บ้านพักครู โดยบอกว่าเป็นบุญที่ได้อยู่บ้านพักครู งานนี้เจอชาวเน็ตจวกยับ ลั่นไม่ใช่บุญ มันควรเป็นสวัสดิการ เจอแบบนี้ลบโพสต์แทบไม่ทัน โดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าการที่ได้อยู่บ้านพักครู ถือว่าเป็นบุญของเรา หลายคนที่เป็นครูก็อยากอยู่บ้านพักครูมากๆ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้อยู่ เพราะโรงเรียนบ้านพักครูเต็ม บางโรงเรียนก็ไม่มีบ้านพักครูให้ ต้องไปเช่าห้องอยู่เอง เดือนละ สามพันห้าร้อย บาท ทำให้เงินเดือนแทบไม่มีเก็บ ไม่พอใช้จ่าย แต่การได้อยู่บ้านพักครู เราก็ต้องใช้เงินของเรา ขออนุญาตโรงเรียนในการตกแต่งห้องให้น่ามอง แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ส่วนสาเหตุที่แอดมินโพสต์แบบนี้ เพราะเคยมีประสบการณ์อยู่บ้านพักครูมาแล้ว ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบุญหรือบาปอะไร แต่เป็นเรื่องของสวัสดิการที่ควรจะมีต่างหาก อีกอย่างหนึ่งคือ การอยู่บ้านพักครู ก็ใช่ว่าจะไม่เสียเงินเพิ่ม เพราะสภาพบ้านนั้นค่อนข้างแย่ ครูต้องควักเงินจ่ายเองเพื่อตกแต่ง แบบนี้ถือว่ามีบุญตรงไหน ปกติเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว และควรหยุดมองโลกสวยใสกับเรื่องเหล่านี้เสียทีทั้งนี้เพจดังกล่าวได้ตัดสินใจลบโพสต์ไป พร้อมระบุว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ส่วนสาเหตุที่โพสต์ไปแบบนั้นในตอนแรก เพราะตัวแอดมินเคยอยู่บ้านพักครูช่วงบรรจุใหม่ๆ ทำให้สามารถประหยัดค่าเช่าไปได้เดือนละ สามพันห้าร้อย บาท หนึ่งปี ก็ราว สี่หมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ